นะมะพะทะนะโมพุทธยะ นะมะพะทะนะโมพุทธยะ นะมะพะทะนะโมพุทธายะ มโนมยิทแค่เราคิดจิตก็ถึงเพียงคำหนึ่งพระคิดถึงอย่าสงสัย นามาพะทะภาวนาไป นะโมพุทธายะในใจ รู้เห็นได้ไม่ขัดไม่เขินท่องอาบายสวรรค์พรหมนิพพานพริว ลอยละลิ้วกายติดปลิวดังเหาะเหิน คายดังตายจิตสบายเพลิดเพลินสามภพจรจบไกลเกินดำเนินด้วยฤทธิ์ทางใจ นามาภะทะนะโมพุทธายะ โดยคุณพระพระบารมีที่นำไป ชมนิพพานสำราญรื่นรมสมใจ บันเทิงหทัยสวยงามกว่าชมพรหมสวรรค์ วิมานสวยประกอบด้วยเพชรแก้วใส พระอำไพแสงทิพย์เย็นเป็นสุขสันต์ แลแลตะลึงนิพพานตรึงจิตฝันเพลิดเพลินเหลือคำรำพัน มั่นใจแค่คิดจิตถึง นะมาพะทะนะโมพุทธายะ โดยคุณพระพระบารมีที่นำไป ชมนิพพานสำราญรื่นรมสมใจ บันเทิงหทัยสวยงามกว่าชมพรหมสวรรค์ วิมานสวยประกอบด้วยเพชรแก้วใส พระอำไพแสงทิพย์เย็นเป็นสุขสันต์ แลแลตะลึงนิพพานตรึงจิตฝัน เพลิดเพลินเหลือคำรำพัน มั่นใจแค่คิดจิตถึง